ฝาครอบหลวมนะครับ ฝาครอบหลวม บางรุ่นถ้ามีลวดก็สบายครับ รุ่นนี้มีลวดนะครับ มีลวดแล้วก็ ถ่างลวดได้ แล้วก็ลวดออกมาถ่าง ถ่างลวดออกสักหน่อย ถ่างให้มันอ้ามากกว่าเดิมหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไป เราใส่ฝาครอบ ก็เวลาตบนะครับ ไม่ต้องใช้ค้อนยางอะไรนะ ใช้มือดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะแตก มือเรามันนิ่มครับ แน่นแล้วครับ ใช้ฝ่ามือนะครับ อย่าอย่าใช้ค้อน หรือค้อนยางมันก็แข็ง ฝาก็แตกได้ ใช้ฝ่ามือเรานะ มือยังไงมันก็นิ่มครับ ฝ่ามือเรา แน่น บางรุ่นถ้าไม่มีลวดก็หาอะไรพันให้มันหนาๆ เพราะใช้ทอดเข้าทอดออกเขี้ยวมันก็สึกครับ หลวมได้ดังก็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  บางคันหลวมมากก็หลุดหายไปเลยครับ ตกหลุมทีก็หลุดหายไปเลย